ได้ค่ะมาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทีมมีธนชาติค่ะวันนี้มีอะไรให้เราดูแลคะ
เอ่อพี่อยากจะสมัครบัตรเครดิตนะจ๊ะพอด
อ๋อี
เห็นในสื่อโฆษณาเขาบอกว่ามีอะไรนะอะไรไอโซสมาร์ทอะไรสักอย่างนี่แหละเห็นฟังแล้วมันดูมันโอเคดีอะจ้ะ
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะขออนุญาตนะคะ คุณยิ้มมีบัญชีของทีมมีหรือยังคะ
มีแล้วจ้ะ
งั้นขออนุญาตขอบัตรประชาชนค่ะ
จ้ะ บัตรประชาชนอ่ะอันนี้ละจ้ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
อ่า
ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชนีกรศรีวาพนิชนะคะเจ้าหน้าที่ลายเส้นนะคะ
อ่า
ประกันวินาศภัยนะคะห้าสามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกสี่ศูนย์แปดประกันชีวิตนะคะห้าสี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสามสองนี่นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะขอดูในระบบนะคะของคุณยิ้มมีบัญชีเอ่อโนฟิกแล้วนะคะ
อ่า อ่าฮะมีแล้วค่ะ
อ่าขออนุญาตนะคะแนะนำตัว สี่สิทธิ์ของพื้นฐานของผู้บริโภคก่อนนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสิทธิที่ลูกค้าที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
อ่าฮะ
สิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางเงินได้อย่างอิสระ
อ่าฮะ
แล้วก็สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรม
ทำไม่ทำ
แล้วก็สิทธิที่จะพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
อืม ติ๊ก อ่าติ๊ก
ค่ะ
ติ๊กด้วย ต้องติ๊กทำไม่ทำมันต้องส่งใบนี้เตรียมตัวด้วย
ขออนุญาตนะคะบัตรเครดิตของทีม B ค่ะจะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขอข้อมูลส่วนตัวของคุณยิ้มหน่อยนะคะคุณยิ้มทำงานประจำใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
จะทำบัตรเครดิตเพื่ออะไรคะ
เอ่อเอาไว้เอ่อรูดซื้อสินค้ามีคะแนนสะสมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพื่อ อ๋ออยากได้คะแนนสะสม
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะของคุณยิ้มทำงานประจำใช่ไหมคะเงินเดือนประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ อ่าอยู่ประมาณสามหมื่นค่ะ
อ๋อสามหมื่นนะคะงั้นขออนุญาตแนะนำบัตรเครดิตของ
ค่ะ
ที เอ็ม บี ที่แบบว่าสามารถทำได้นะคะก็จะมี
ค่ะ
บัตรเครดิตโซสมาร์ทแล้วบัตรเครดิตโซฟาสและบัตรเครดิตโซชิลค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ตัวนี้บัตรเครดิตของ ที เอ็ม บี นะคะจะเป็นบัตรเครดิตที่ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและฟรีตลอดชีพเลยไม่มีค่าธรรมเนียมเรียกเก็บนะคะ
อืม
และทุก Product ทุกบัตรของเครดิตของบัตรเครดิตอะค่ะก็คือสามารถแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้ทุกรายการตั้งแต่ยอด หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ
อ่าฮะ
อ่ะบัตรเครดิตของโซสมาร์ทโซฟาจะเป็นวีซ่านะคะบัตรโซชิลจะเป็นของมาสเตอร์การ์ดนะคะ
อืม
บัตรเครดิตขออนุญาตอธิบายแต่ละ Product นะคะ
ค่ะ
บัตรเครดิตโซสมาร์ทเนี่ยค่ะเป็นบัตรเครดิตที่ได้ cashback เงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอนเข้าบัญชี
อืม
No Fix ซึ่งของคุณยิ้มมีอยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้ทุกการใช้จ่ายอะค่ะจะได้ cashback หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอนเข้าบัญชี No Fix แต่ถ้าเราทำรายการแบ่งจ่าย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนจะไม่ได้เงินคืนนะคะ
อันอันนี้สะสมแต้มไหมอะคะ
อาสะสมแต้มจะเป็นบัตรโซฟาสค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
สะสมแต้มก็คือโซฟาสนะคะก็คือสิบบาทได้หนึ่ง point
อืม
ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคะซึ่งแต้มก็จะมีอายุการใช้งานประมาณสี่ปีซึ่งแต้มนี้ค่ะสามารถแลกเป็นเงินหรือแลกเป็นของชำร่วยของโปรโมชั่นของทีม
อืม
บี ได้นะคะ
อ่าฮะอ่า คะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือมันโซชิลตัวนี้ค่ะจะไม่มีไม่มีเงินคืน
อืม
ไม่มีเงิน cashback แต่ว่าได้ความสะดวกในเรื่องของกดเงินสดไม่มีค่า
อืม
advance
อ๋อ
ค่ะเนื่องจากเป็นมาสเตอร์การ์ดนะคะ แล้วก็สองตัวนี้ค่ะโซสมาร์ทโซชิลเนี่ยค่ะ ถ้ากดเงินสดออกมาจะมีค่า advance ขั้นต่ำคือสาม สามเปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้คือไม่แนะนำนะคะแต่ลูกค้าสามารถมีบัตรเครดิตของ
อืม จ้ะ
ที เอ็ม บี ได้นะคะ ก็คือสองใบได้นะคะ ก็คืออาจจะทำโซสมาร์ทหรือโซฟาร์แล้วควบคู่กับโซชิลก็ได้
อ๋อก็คือทำได้สองใบ
ใช่ค่ะตัวนี้แล้วลูกค้ายังสามารถทำบัตรเสริมได้นะคะ
อ๋อจ้ะ
ให้คนในให้ครอบครัวได้นะคะสี่ใบนะคะ
อืมอ่าหมายถึงว่าสี่ใบต่อต่อต่อบัตร
ต่อ ค่ะค่ะต่อบัตรหลักค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะแต่ต้องคนเป็นบุคคลญาตินะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้จะอธิบายรายละเอียดนะคะ ก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยค่ะ
จ้ะ
ก็คืออัตราดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์กรณีที่ว่าชำระไม่ตรงเวลานะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนี้จะมีขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ช่วงนี้นะคะแต่ก็คือ
อืมอ่าฮะ
หนึ่งพัน บาท ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น
อืม
หนึ่งพัน บาทนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตของตัวโซโซชิลอะค่ะ จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่โปรโมชั่นนะคะ
อืม
เก้า เปอร์เซ็นต์ สามเดือนแรกนะคะ
จ้ะ
ของคุณยิ้มสนใจตัวโซสมาร์ทหรือโซชิโซโซฟาสคะ
อ่าถ้าดูแล้วน่าจะโซฟาสดีกว่านะโซฟาสโซฟาส
จะได้เจาะ อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะ ก็คือบัตรอยากได้คะแนนสะสมนะคะ
อ่าใช่ใช่
โอเค จะได้เจาะเจาะของโซฟาสนะคะ
ค่ะ
ตัวบัตรโซฟาสเนี่ยค่ะ เป็นบัตรเอ่อที่แลก point สิบบาทได้หนึ่ง
อืม
point สะสมไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ในบัตรนะคะ
อืมค่ะ
ตัวนี้ถ้าลูกค้าแบ่งจ่าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนจะไม่ได้คะแนนนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ ตัวนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชำระขั้นต่ำคือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ช่วงนี้
อ่าฮะ
ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ
อ่าค่ะ
ถ้าตัวนี้อัตราดอกเบี้ยที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมเรียกเก็บนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อลูกค้าทำบัตรสูญหายขอบัตรใหม่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วก็ขอรหัสใหม่ไม่มีค่าธรรมเนียม แต่ค่าใช้จ่ายในการทวงถามหนี้ถ้าเผื่อเราชำระเลยไม่ได้ชำระอะไรค่ะ
ค่ะ
แล้วมีการทวงถามนี่ก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วก็ค่าธรรมเนียมการขอใบแจ้งยอดค่าใช้จ่ายไม่มี
อ่าฮะ
ค่าธรรมเนียมในการขอสำเนาใบบันทึกรายการต่อครั้งก็คือสองร้อยบาทนะคะ
อืม
บัตรตัวนี้ถ้าลูกค้าไปซื้อของต่างประเทศนะคะจะมีค่าอัตราความเสี่ยงที่ สองจุดห้า นะคะ ช่องทางการชำระเงินเวลาจ่ายเงินนะคะของคุณนี้มี ที บี Touch แล้วใช่ไหมคะ
มีจ้ะ
มี All Free แล้วนะคะจากดูในระบบอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะเราสามารถชำระผ่าน All Free ได้นะคะ
อ่า
แนะนำว่าให้ชำระตรงเวลานะคะลูกค้าสามารถเลือกการชำระได้ก็คือชำระผ่านเอ่อ
อ่าฮะ
Touch นะคะ หรือชำระผ่านหน้าเคาน์เตอร์
อืม อืม
หรือทำหักบัญชีผ่านธนาคารก็ได้
อืม
หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ แต่ถ้าเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
อืม
สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ
อืมค่ะ
ข้อควรระวังในการของบัตรเครดิตนะคะก็คือเอ่อมันจะมีรหัสให้อะค่ะ
อ่าฮะ
รหัสนี้อย่าบอกใครนะคะและถ้าทำบัตรหายโทรมาที่หนึ่งห้าห้าแปดเพื่ออายัดได้ทันทีเลยนะคะซึ่งถ้าลูกค้ายังไม่อายัดเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจะเป็นของลูกค้าแต่หลังจากอายัดไปแล้วห้านาทีอะค่ะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นธนาคารจะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ
อืม อืม
ใบแจ้งหนี้อะค่ะลูกค้าสามารถรับทางอีเมลได้หรือว่าจะให้ส่งทางไปรษณีย์ไปได้นะคะตอนไปสมัครอะค่ะสามารถเลือกได้นะคะ
อ่าฮะ อืม อืม อืม
อ๋อขอบคุณนี้อยู่ในเกณฑ์ของใบสมัครเลยนะคะก็คือ
อายุอ่าได้
อายุ ใช่อายุงานได้ด้วยแล้วก็เงินเดือนฐานเงินเดือนได้นะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
วงเงินเนี่ยค่ะจะได้ประมาณหมื่นห้าแต่ไม่เกินสามเท่านะคะเงินเดือนเพราะว่าเงินเดือนประมาณสามหมื่นอะค่ะจะไม่เกินนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีใบสมัครให้ลูกค้ากรอกนะคะ
ค่ะได้
ลูกค้าเตรียมเอกสารมาไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
มีวันนี้มาพร้อมเลยใช่ไหมคะ
อ่ามีค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะมีเอกสารนะคะแบบฟอร์มใบสมัครชุดใหม่ให้นะคะ
ค่ะ
ก็ใช้เพียงแค่สำเนาบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนมีค่าธรรมเนียมมีค่าคอมอะไรไหมคะ
อ่าฮะ เออมีมีค่ะมี
อ่าถ้ามีค่าคอมได้รับทุกเดือนไหมคะ
เอาไม่จ้ะแล้วแต่
อ๋อเพราะว่าถ้ามีค่าคอมนะคะเราต้องขอค่าธรรมเนียมค่าคอมเนี่ยค่ะติดต่อกัน หกเดือนขึ้นไปหกเดือนนะคะอันนี้ไม่ทุกเดือนใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ไม่ค่ะไม่ด้วย
งั้นขอเป็นเงินเดือนปัจจุบันล่าสุดนะคะแล้วก็
อ่า ค่ะ
statement ที่เงินเดือนเข้า
อ่าฮะค่ะ
นะคะ เอ่อ ของของในนี้ค่ะใบสมัครมันสามารถติ๊กว่าชำระเต็มหรือชำระขั้นต่ำได้เลยนะคะ
อ่าได้ค่ะ
แนะนำถ้าลูกค้าแบบว่าอย่าลืมให้ชำระตรงเวลานะคะเพราะมีผลในเรื่องของเครดิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้สามารถเลือกได้
อ่าฮะ
โอเคตัวนี้ค่ะบัตรเครดิตอะค่ะจะมีระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าห้าสิบวันนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็จะเป็นจะเป็นไปตามรอบของอ่าบัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ
กรุณาชำระให้ตรงเวลานะคะ
ได้ค่ะ
ของลูกค้าทำ พี ดี พี เอ แล้วเนาะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
พี ดี พี เอ เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ
อ่า
ลูกค้าสามารถทำ พี ดี พี เอ ทางผ่านมือถือได้ด้วย
อ่าได้ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวรบกวนของคุณคุณงิ้มกรอกเอกสารนะคะ
อ่าฮะ ค่ะได้ค่ะ
โอเค แล้วก็โอเค
อ่าฮะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อ่าได้รับเอกสารครบถ้วนแล้วนะคะ
ค่ะ
ทางสาขาจะรีบดำเนินการให้ทันทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ checklist
อ่าฮะ
ของบัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ รบกวนของคุณคุณยิ้มดูว่า
อ่าฮะ
รัชนีกรได้แจ้งข้อมูลครบตามนี้ไหมคะ
อ๋อจ้ะ
อย่างที่บอกนะคะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าถ้ามีปัญหาหรือติดติดติดปัญหาอะไรหรือสงสัยอะไรคะสามารถติดต่อที่สาขาหรือว่าหนึ่งห้าห้าแปดได้นะคะ
จ้ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค
รบกวนค่ะลองดูทุกข้อนะคะว่ารัชนีกรได้พูดครบไหม
อ่าอ่าอ่าครบจ้ะ
หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋ออ๋อไม่มีแล้วจ้ะ
อ่า
อ่าอันนี้พี่ต้องเซ็นชื่อด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะคุณอันนี้ค่ะ
อ่าจ้ะ โอเคอ่า
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
จ้ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณที่ให้ทีมบีดูแลค่ะ
ค่ะ